อ่าสวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .ห้า ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราพบกันในห้องเรียนออนไลน์ของกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยนะคะ เช่นเคย โดยคุณครูฟางและคุณครูอุษานะคะ ค่ะวันนี้นะคะเราพบกันในหัวข้อการเรียนการสอนเรื่องอักษรย่อนะคะ ไปดูกันว่าอักษรย่อเนี่ยหมายถึงอะไรแล้วก็หน้าตาเป็นอย่างไรนะคะ ก่อนอื่นนะคะก่อนที่เราจะไปเรียนเราต้องทราบถึงจุดประสงค์ของการเรียนรู้ในเรื่องอักษรย่อก่อนนะคะว่ามีจุดประสงค์อะไรบ้างเนาะไปเลยนะคะจุดประสงค์การเรียนรู้ของเราในวันนี้นะคะก็คือหนึ่งนะคะนักเรียนสามารถบอกความหมายของอักษรย่อได้ถูกต้องนะคะและสองนักเรียนสามารถเขียนอักษรย่อได้ถูกต้องและข้อสามนะคะนักเรียนมีความมุ่งมั่นในการทำงานหรือว่าสามารถทำงานได้จนสำเร็จนะคะแล้วก็ส่งงานตามที่คุณครูกำหนดเนาะ อ่า นี่ก็คือความหมายนะคะความหมายของอักษรย่ออักษรย่อนะคะหมายถึง คำที่เขียนโดยมีเครื่องหมายมหัพภาคนะคะหรือว่าเครื่องหมายจุดนั่นเองนะคะกำกับอยู่ท้ายตัวอักษรนั่นเองเนาะ แล้วก็การใช้อักษรย่อนะคะการใช้อักษรย่อนะคะก็มีประโยชน์ในการใช้เขียนคำนะคะซึ่งทำให้ประหยัดเวลาแล้วก็เนื้อหาในการเขียนแต่สำหรับการอ่านนั้นนะคะก็ไม่ควรอ่านอักษรย่อเนาะควรจะอ่านชื่อเต็มนะคะเพื่อให้ผู้ฟังได้เข้าใจได้ทันทีนั่นเองนะคะ ไปดูตัวอย่างกันเลยนะคะว่าตัวอย่างอักษรย่อมีอะไรบ้างนะคะก็จะเห็น ที่เราได้พบเจอบ่อยๆนะคะก็คืออจุดก็คืออาจารย์หรือว่าจะใช้กับวันนะคะวันอังคารหรือว่าจะเป็นอำเภอนะคะ ตจุดก็คือตำบล จก็คือจังหวัดนะคะหรือว่าวันจันทร์เนาะถอจุดก็คือถนนมจุดคจุดนะคะนักเรียนก็คุ้นหูคุ้นตากันดีเนาะก็คือเป็นเดือนมกราคมนั่นเองนะคะอ่าส่วนคำต่อไปนะคะก็คือบจุดอ่า ก็คือบาทนั่นเองเนาะมจุดก็คือมหาวิทยาลัยมัธยมเมตรหรือว่าหมู่บ้านเนาะนจุดก็คือทิศเหนือหรือว่าจะเป็นนาฬิกาอ่าหรือว่าตัวอย่างเนาะก็จะเป็นแบบ นักเรียนเข้าเรียนในห้องเรียนออนไลน์ของครูฟางเวลา เก้านาฬิกาอ่ะประมาณนี้นะลูกเนาะอ่า จจุดมจุดอ่าคำอ่าคำเต็มก็คือจดหมายเนาะรอพอจุดก็คือโรงพยาบาลนะคะอ่าคำต่อไปนะคะคำพวกนี้ก็จะเป็น อ่าเป็นหมวดเดือนทั้งหมดเนาะ อ่ากจุดพจุดก็คือเดือนกุมภาพันธ์มีจุดคจุดก็คือมีนาคมเนาะ เมจุดยอจุดนะคะ พจุดคจุด มิจุดยอจุดนะคะอ่าก็จะเป็นหมวดเดือนนะรอรอจุดก็คือโรงเรียนหรือโรงแรมนะคะสตจุดก็คือสตางค์ดจุดชอช้างจุดอ่ะก็คือ เด็กชายนะคะ นักเรียนก็คงจะได้พบเจอบ่อยๆเนาะเช่นส่งงานคุณครูก็จะเขียนว่าเด็กชายนั้นเด็กชายนี้นะคะ เด็กหญิงนั้นเด็กหญิงนี้นะแล้วก็โตขึ้นมาหน่อยก็ ใช้นางสาวนะคะนจุดสจุดเนาะ ต่อไปนะคะนี่ก็จะเป็นหมวดเดือนเหมือนกันนะคะ หมวดเดือนทั้ง สิบสอง เดือนนะคะ เขาก็จะมีอักษรย่อเนาะ เพื่อจะใช้นะลูกเนาะ อ่าโอเคนะคะอ่าอันนี้ก็คงจะเข้าใจกันแล้วนะคะ เพราะว่าอาจจะพบเจอกันบ่อยแล้วเนาะพวกเดือนนะคะ อ่าต่อไปเนาะก็จะเป็นพจุดยจุดนะคะ ก็คือแพทย์หญิงนะคะ ครมจุดก็คือคณะรัฐมนตรีสจุดสจุดก็คือสสนะลูกเนาะหรือว่า ชื่อเต็มๆของเขาก็คือ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะคะ ที่มีการจัดเลือกตั้งเนาะลูกเนาะอ่า นี่ก็จะคุ้นเคยกันเหมือนกันเลยนะคะ ก็คือพศนะคะ หรือว่าพุทธศักราชนะคะอ่านสพจุดก็คือหนังสือพิมพ์นั่นเองนะคะ อ่าต่อไปนะคะ นี่ก็คือเดือนธันวาเนาะ ทจุดคจุดนะคะตรตำรวจนะคะทททจุดก็คือการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะอบตก็คือ องค์การบริหารส่วนตำบลอบจก็คือองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะผวจนะคะก็คือผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ นักเรียนก็จะสังเกตเห็นอะไรเอ่ย สังเกตเห็นจุดนะคะ จุดที่อยู่ท้ายตัวอักษรนะคะ คำต่อไปนะคะคศก็คือคริสตศักราชนะคะผอก็คือผู้อำนวยการนะผู้อำนวยการโรงเรียนของเราก็คือผอนะคะที่เราเรียกสั้นๆนะคะตรวนะคะตารางวา ตรมตารางเมตรพรบก็คือพระราชบัญญัติวดปก็คือวันเดือนปีนั่นเองนะคะ อ่า เหมือนเคยเลยนะคะ เมื่อเราเรียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เกี่ยวกับเนื้อหาไปเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมีภาระงานให้นักเรียนนะคะได้ ทำเพื่อ ตอบสนองความเข้าใจของเรานะคะใบงานนะคะคำชี้แจงก็คือให้นักเรียนนะคะเลือกอักษรย่อข้างบนนี้นะคะ ก็จะมีสิบคำนะคะ ก็เลือกมาเติม ข้างหลังนี้เนาะ เด็กชายใช้ตัวย่ออะไร ก็เขียนลงไปนะคะ โรงเรียนใช้ตัวย่ออะไรก็เขียนลงไปเนาะลูกเนาะง่ายๆเลยนะคะอ่าถ้าทำถูกสิบข้อก็ได้สิบคะแนนไปเลยเนาะ สำหรับวันนี้นะคะ การเรียนการสอนของครูฟางเนาะก็มีเพียงเท่านี้นะคะ นักเรียนไม่เข้าใจตรงไหน ให้ทัก มาในทางไลน์เลยได้เลยนะคะ ครูพร้อมที่จะตอบเสมอนะคะ อ่าโอเคสำหรับวันนี้นะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ชั่วโมงต่อไป อ่าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ